แต่เดี๋ยวจังหวัดแรกที่เราจะไปพูดคุยกันนะคะ เราจะไปคุยที่แพร่ก่อน
ค่ะ
แพร่เนี่ยตอนนี้เนี่ยเหมือนสถานการณ์เนี่ยจะเบาบางลงแล้ว
ที่แพร่
ก็คือน้ำเอ่อยังไม่ไม่ค่อยมาละ
ค่ะ
คือเป็นอยู่ในช่วงที่ฟื้นฟูแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตอนนี้ผู้สื่อข่าวจากสวทแพร่อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณธนชัยสุวรรณกาศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสันพรคุณปริยพรครับ
ค่ะ
ค่ะ คุณธนชัยคะ สถานการณ์ภาพรวมน้ำที่แพร่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ที่แพร่จุดที่ยังมีน้ำท่วมอยู่นะครับก็จะต้องไปดูกันที่อำเภอลองแล้วก็อำเภอวังชิ้นเพราะว่า มวลน้ำที่เคลื่อนมาจากตัวเมืองแพร่แล้วก็ไปถึงวังชิ้นเนี่ยนะครับตอนนี้ ขึ้นสู่จุดระดับสูงสุดแล้วนะครับของแม่น้ำยม
ค่ะ
ซึ่งทาง อำเภอวังชิ้นเนี่ย มีระดับตลิ่งนะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดเมตรนะจุดวัดน้ำ วาย สามสิบเจ็ด บ้านวังชิ้นอำเภอวังชิ้น ขึ้นไปจุดสูงสุดเมื่อช่วงประมาณเที่ยงนะฮะเที่ยงเที่ยง สิบสองจุดแปดสี่ เมตรนะจากระดับตลิ่งสิบเมตรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ตอนนี้ถือได้ว่ามวลน้ำก้อนใหญ่ได้ขึ้นสู่ระดับสูงสุดแล้วแต่ว่าพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบตอนนี้ก็ยังคงมีน้ำท่วมกันอยู่ซึ่ง
ค่ะ
หน่วยงานหลายๆหน่วยงานก็ได้เร่งเข้าพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเริ่มที่จะลดระดับลงมาแล้วนะครับเมื่อช่วงบ่ายแต่ว่าลดได้เพียงเล็กน้อยขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นแล้วน้ำที่จะไปจากอำเภอวังชิ้นเข้าสู่สุโขทัยตอนนี้ต้องบอกว่ามวลน้ำก้อนใหญ่กำลังจะไปถึงนะครับภายในประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบ ชั่วโมงข้างหน้า ตอนนี้ที่สุโขทัยที่เริ่มเริ่มได้รับผลกระทบก็ยังเป็นเพียงปลายๆเล็กๆกันอยู่นะครับแต่ว่าต้องรอก้อนใหญ่จากทางวังชิ้นไปถึงนะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้ฝนตกไหมคะที่แพร่
ค่ะ
ยังไม่ตกนะครับแต่ว่าสภาพอากาศนี่ก็ค่อนข้างครึ้มนะเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมามีแดดออกบ้างนะแต่ว่าตอนเย็นๆเนี่ยก็จะเริ่มครึ้มมาบ้างแล้วนะครับก็คาดว่าน่าจะมี ฝนตกในช่วงค่ำๆนะครับค่ำๆก็อาจจะมีฝนลงมาบ้างครับ
ค่ะ ตัวเลขความเสียหายเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับตัวเลขความเสียหายตอนนี้ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ได้รายงานตัวเลขล่าสุดนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มานะครับถึงวันที่ ยี่สิบห้า ทั้ง แปด อำเภอได้รับผลกระทบหมดนะครับมี สี่สิบเอ็ด ตำบลนะครับ สองร้อยสาม หมู่บ้าน สิบแปด ชุมชนรวมมี หนึ่งหมื่ หกพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ครัวเรือนนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้ซึ่งสำหรับการช่วยเหลือเนี่ยก็ถ้าหากว่าได้ตามข่าวทางโซเชียลมีเดียก็คงจะเห็นหลายหน่วยงานภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาครัฐเองภาคเอกชนเองนะครับต่างระดมกำลังเข้ามาช่วยในพื้นที่จังหวัดแพร่กันค่อนข้างเยอะ นะครับ
ค่ะ
ส่วนการช่วยเหลือของทางภาครัฐเองก็ได้มีการแจกจ่าย ข้าวของเครื่องใช้สิ่งของอุปโภคบริโภคต่างๆไปยังจุดที่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนซึ่งตอนนี้ยังเหลือในพื้นที่ของ ริมฝั่งแม่น้ำยมนะครับที่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำของตัวเมืองตัวอำเภอเมืองแพร่เองนะครับที่มีบางจุดยังมีน้ำท่วมขังกันอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐในการส่งข้าวส่งน้ำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเข้าไปช่วยครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ขัด ขัด ค่ะ
ครับเมื่อช่วง
เชิญต่อเลยค่ะ
เช้าที่ผ่านมานะครับโดย ทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับนายชุติเดชมีจันทร์ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนายกนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่กรรมการมูลนิธินะครับก็นำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยสองจุดด้วยกันนะครับที่ชุมชนเชตวัน จำนวนสองร้อยสามสิบชุดด้วยกันแล้วก็ที่ชุมชนวัดพระนอนนะครับสองร้อยเจ็ดสิบชุดซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองแพร่ที่ยังมีน้ำท่วมขังกันอยู่นะครับ
ค่ะทราบว่าในพื้นที่ของสวทแพร่เองก็โดนเหมือนกันใช่ไหมคะ
เห็นภาพข่าวน้ำเข้า
ใช่
ขึ้นไปยังตัวสถานีเลยนะคะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงคะ
ใช่ครับ ตอนนี้น้ำลดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่นี้อยู่ในช่วงภาวะฟื้นฟูกันอยู่นะครับล้างทำความสะอาด ก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณ ชั้นที่หนึ่งนะครึ่งป้ระมาณเอวครับของชั้นที่หนึ่ง
โอ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง พื้นที่ของเราอาคารของเราเนี่ยยกพื้นสูงอยู่แล้วนะแต่ก็น้ำไปถึงอีกนะครับก็ทำให้ข้าวของเครื่องใช้ในสำนักงานก็มีเสียหายค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันตอนนี้เราอยู่ในภาวะกำลังฟื้นฟูกันอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของการเข้าไปช่วยเหลือค่ะ เรื่องของสินค้า เอ่อ ไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อุป
สินค้าอุปโภคบริโภ
สิ่งของที่จะใช้ อุปโภคบริโภคในพื้นที่ตอนนี้เพียงพอไหมคะ
ค
หรือว่าขาดเหลืออะไรไหมคะ
เอ่อคือมีจุดรับบริจาคก็มี จิตศรัทธาจากพี่น้องประชาชนมาช่วยเหลือกันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่า
ค่ะ
อาจจะยังไม่เพียงพอกันเท่าไหร่นะครับเพราะมีบางจุดที่อาจจะเจ้าหน้าที่เข้าไปไม่ถึงนะฮะก็ทำให้ มีเสียงเรียกร้องหรือว่า เข้ามาเหมือนกันนะฮะว่าว่าความช่วยเหลือไปไม่ถึงนะครับซึ่งจะพยายามเจ้าที่ก็พยายามที่จะไปให้ถึงทุกจุดให้ได้นะครับ
ค่ะยังไงส่งกำลังใจไปที่สวทแพร่แล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณธนชัยสุวรรณกาศค่ะผู้สื่อข่าวสวทแพร่นะคะ
ครับ